สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง เจ็ดแปดเก้า นำโชคชาแนลนะครับ พบเป็นเป็นประจำทุกๆวันกับสูตรเด็ดเลขดังของหุ้นนิเคอิ เช้าบวกบ่ายนะครับ วันนี้เราพบกันในวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ต้องการอยากจะเข้ากลุ่มอะไรเพื่อรับแนวทางเลขตัวเดียวเน้นๆ และแนวทางที่ไม่ได้ลงใน YouTube นะครับ ก็แคปหน้าจอ ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมด ไอ ดี ไลน์ ตามนี้เลยนะครับ ก็ต้องขอบอกว่าเลขตัวเดียวในกลุ่มนั้นค่อนข้างที่จะปังนะครับ เมื่อวานนี้ นะครับ นิเคอิเลขตัวเดียวครับ ก็ทั้งเช้าทั้งบ่ายปังกันไปเลยนะครับ เด้งๆกันไปเลยนะคะใครที่ตามอยู่แล้วก็มาดูใน YouTube เนี่ยที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็จะทราบดีนะฮะส่วนคนที่เคยนะครับ เข้าไปขอร่วมกลุ่มแต่ว่ายังไม่ได้เข้านะครับ ก็แนะนำให้เข้าไปเลยนะครับนะไปสอบถามกติกาการเข้ากลุ่มกันได้นะคะถ้าต้องการอยากจะรับเลขตัวเดียวนิเคอินะครับ แล้วก็รวมไปถึงแนวทางของหุ้นปกติต่างๆนะฮะหวยลาวหวยฮานอยนะคะแล้วก็หวย วี ไอ พี หวยพิเศษต่างๆนะครับ มีให้เป็นแนวทางนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะวันนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะฮะซึ่งลาวพัฒนานั้นเราไม่ได้วางในช่อง YouTube นะครับ ก็ให้ไปรับในกลุ่มได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาดูเลขเด่นประจำวันนี้กันนะครับ ไปดูผลของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมกันนะครับ เช้าออก แปดแปดเก้า เก้าหนึ่ง ครับ บ่ายออก แปดแปดสอง เก้าแปด ครับ วันที่ สิบเอ็ด แอดให้นะครับ นี่นะฮะนี่ เค อี อ้าวพิมพ์ผิด <laughs> นะฮะอ่าเดี๋ยวแก้สักหน่อย นี่ เค อี นะฮะ เช้าบ่ายนะครับ ให้ แปด กับสอง นะครับ เมื่อวานนี้นะให้ แปด กับ สอง สรุปแล้วครับ คือมาทั้งสองเลขเลยนะครับ แปด มาเช้า บ่าย สอง มาบ่ายฮะ ก็จะมีที่เจาะนะครับ มีเลขอะไรบ้างเอ่ย แปดเก้า แปดสอง เก้าแปด อ่ะ ก็จะเจาะแตกนะฮะ ตัวนี้นะฮะ เจาะแตกเช้า แปดเก้า แตกบ่าย เก้าแปด นะฮะ เป็นเลขตัวเดียวกันนะครับ เสียดายเนาะ ที่อ่าไม่ได้เป็นเลขตัวที่แอดฟันเป็นสองเม็ดนี้นะครับ อ่ะ ก็ไปเข้าตัวสุดท้ายนะฮะ อ่า ซึ่งไม่ได้ไม่ได้เน้นให้นะครับ แต่ใครตามก็ได้อยู่ดีนะครับ ดีใจทั้งขารูดขาเจาะขาวิ่งนะครับ ก็รับกันไปเมื่อวานนี้ ตอนเช้ารับไปหนึ่งเด้ง นะครับ ตอนบ่ายเนี่ยรับไป สามเด้งนะฮะสามเด้งนะขารูดนะครับ ก็ เนาะๆเลยครับสี่เด้งใครที่ตามเมื่อวานนี้นะครับก็ยินดีด้วยนะฮะต้องการอยากจะเข้าร่วมกลุ่มหรือต้องการอยากจะ ช่วยค่าน้ำค่าไฟนะครับก็ติดต่อไปที่แอดไลน์ได้นะครับอ่ะเรามาดู เลขเด่นประจำวันนี้กันนะครับเด่นวันนี้นะครับ ได้แก่เลขหนึ่งและเก้านะครับ เจาะ สองตัวนะครับ หนึ่ง แปด หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า เจ็ด นะครับ เราก็จะเน้นไปที่ หนึ่ง สี่ นะครับ แล้วก็ เก้า เจ็ด เจาะสามตัว แปด หนึ่ง สี่ สอง เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า สี่ ครับ เข้ากลุ่มไลน์รับเลขตัวเดียวเน้นๆและแนวทางที่ไม่ได้ลงใน YouTube นะครับ ไอ ดี ไลน์ ฮะ แอดไลน์ไปก่อนเพื่อนตาม ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดครับ ก็เดี๋ยวเราไปทวน นิเคอิเช้าบ่ายวันนี้กันนะครับ ประจำวันที่สิบสองนะฮะ เด่นหนึ่งกับเก้านะครับ ตรงนี้นะครับ หนึ่งกับเก้า สองตัวสองเม็ดครับหนึ่ง สี่ เก้า เจ็ดครับ เม็ดเดียวนะฮะ เม็ดเดียวชอบสอง เก้า เจ็ดครับวันนี้ เม็ดเดียวสามตัวนะครับแอดไลน์ไปเป็นเพื่อน เพิ่มเพื่อนและก็ขอเข้าร่วมกลุ่มได้ตาม ไอ ดี ไลน์นี้วันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ